เฮ้ยผลงานคุณนี่มันสุดจริง ๆ อ่ะ คุณโจ๊กมาสักหน่อยไหมสักคำหนึ่งมา
ให้ดูความใสอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
อือหือ
มัน มันจะกินคนละแบบกับตามร้านอาหารเลยนะพี่เนี่ย
ใช่ โอ้โห มันแบบ
ครับ เพราะว่าตามร้านอาหารมันจะขังไว้ในตู้
จะบอกว่า อืม อันนี้คือจับมาจากกระชังขึ้นมาเลยอ่ะ
น้ำมันสกปรก ใช่ใช่ครับผมน้ำมันไม่โฟล
โอ้โหลุยดีครับ
อ๋อ น้ำมันไม่โฟลว์เนื้อมันจะไม่เหมือนกันเหรอ
ใช่ครับผม เนื้อจะแตกต่างกันมากเนื้อแตกต่างกันมาก
อันนี้เหมือนเขาได้ว่ายน้ำตลอดเนาะ
อืม
ครับ
นี่เราอยู่ที่
กระบี่ค่ะ
ท่าเรือ กระกระบี่นะท่าเรืออ่าวท่าเลนนะฮะ
ใช่ค่ะ
เราจะไปลุยฟาร์ม lobster กันครับ
แต่เราค่ะ
อ่าเรือเราครับลำนี้ฮะ เราจะไปด้วยเรือลำนี้กันมาคุณไว้ดีค่อยๆลง พร้อมลุยไหมนี่พร้อมมากอ่ะครับ ขอเชิญไกด์น้องโจ๊กของเราครับไกด์น้องโจ๊กมาเราจะไปไหนกันครับ
นี่
เราไปกระชัง
สวัสดีค่ะ
ล็อบสเตอร์ครับ
ฮะ
เป็นกระชังของน้องเอฟ
ของคุณเอฟเขานะฮะกระชัง
ครับ
lobster เป็นกระชังคุณเอฟครับ มาโผล่หน่อยครับมาคุณเอฟมาเขาบอกกระชังครับมา
นี่ดูเอาไกด์อีกหนึ่งคนของเรานะคะ
โอ้โห
สวัสดีครับผม
มานี่ฮะเจ้าของกระชังครับ
เราไม่ได้มาเล่น ๆ นะคะ
มีกุ้งมังกรแล้วก็มีปลาช่อนทะเลปลาเก๋าปลากระพงขาว
ปลาช่อนทะเล
โอ้ยปลาเก๋ามีปลาเก๋าด้วย
แล้วก็ปลาหมึกซาซิมิด้วย
เฮ้ย แล้วผมจะได้กินไหม
ได้กินแน่นอน
ทุกอย่างไปเราไปดูกันเป็นยังไง
อ่านู่นนะคะ
ถึงแล้วนะครับ
นู่นชี้ไปคะคุณ
นี่ใช่ไหมเอฟของคุณใช่ไหมครับอันนี้
ใช่ครับกระชังกุ้งมังกรครับผม
นู
กระชังกุ้งมังก่รนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเป็นยังไง
นนะคะหลังคาสีขาวๆนู่นนะจ๊ะ
ราคาสีขาว ของอร่อยอยู่ตรงนั้น เดี๋ยวเราไปลุยกันครับ ทะเลตัวใหญ่มากเลย
คุณเขาไปแล้วนะคะ
นี่เรียกกุ้งมังกร
โอ้โหเล่นกุ้งมังกรมา
อะไรนะ อ๋อเลือดเลือดกุ้ง
เลือดกุ้งมังกรครับ
เลือดกุ้ง
ให้ให้ผมซดเลยใส่ใส่สไปร์แล้วใช่ไหมฮะ
ต้องกินกับสไปรท์ถึงจะอร่อย
นี่เรียกกุ้งมังกรนะครับ ใส่สไปร์แล้วฮะ สดใสซับซ่า
คุณเดินมาค่ะ เพราะว่า ฉันเดินไปแล้ว
นี่ฮะนี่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 
คุณระวังนะคะ
โอ้โห
ใช่ใช่กินกับสไปรท์อร่อย
เชียสครับ อร่อยมาก มันเค็มๆหน่อยเนาะ
นะคะนี่คือบ่อของกุ้งมังกรเจ็ดสี
นี่จะเป็นกุ้งมังกรเจ็ดสี
อ่ะเธอโดดลงไปเลยโดดลงไปเลย
ผมพร้อมแล้วครับ
เธอเข้ากับกุ้งมากตอนนี้ฉันพูดเลย
ผมลงได้นะฮะ เจ็ดสี
สีเสื้อเธออะ
เจ็ดสี
เธอ
ผมตั้งใจใส่มาจากกุ้งมังกรนะครับ
ไม่เธอชนะกุ้งนะฉันพูดเลย
เออ กุ้งเจ็ดสี ผมมีมี
ไหนไหนดูซิ
เก้าสี
อ๋อเขาจะลากขึ้นมาแบบนี้เนาะ
อ๋
ครับ
โอ
อ โอ้โห
้
ปับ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 
อุ้ยระวังนะมันดีดแรงมันดีดแรง
มีหนามนิดนึงนะครับ
ได้ครับจับได้มา มือด้านอยู่ นี่กุ้งมังกรเจ็ดสีได้มาแล้ว
อือหื
แจ๋ว
อ
นี่จะเป็นกุ้งมังกรเลนครับผม
อ๋อกุ้งมังกรเลน
กุ้งมังกรเลน นี่ไงกุ้งมังกรเลน
น่ารัก
กุ้งมังกรเลน
เรา
เออ
มันไม่มีหนามจับได้อันนี้
เอออ๋อ กุ้งมังกรเลนไม่มีหนามจับได้ง่าย ๆ เลย แต่ตัวมันจะลื่นๆหน่อย มันจะดีดเขาจะดีดแต๊ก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 เงี้ย
ใช่ครับผม
นี่นี่ป้องกันตัว
เขาดีดแรงนะ
ป้องกันตัวของเขา
ที่เมนูแรกนะคะ อะไรคะคุณ
กุ้งมังกรเจ็ดสีซาชิมิครับ
โอ้โห ดูความใส
อือหื อ
และดูมันดูมัน
จะบอกว่า ยังอุ่นๆอยู่เลยอ่ะเพิ่งเสร็จเออเนี่ยแหละดูกูเนี่ยแหละมา
ดูมัน
นี่ฮะ อันนี้โอ้โหขอเริ่มจากหัวมันก่อนเลยนะ โอ้โห ดูมันข้างในมันดิ
นี่
เยิ้มๆเลย
นี่ว่าดีไม่ได้กิน
อือหื อลุยครับ
เป็นไง
หวานมาก
มีความทะเลไหม
มันหวานมันละมุนมากเลยอ่ะ สดจริง ๆ เพราะว่ามันสดๆมันขึ้นมาจากเมื่อจากกระชังเมื่อกี้ แล้วนี่คือเนื้อของเขา หืม
เดี๋ยวขอโฟกัสหน่อย
ใสแหนวมาก
โอ้ยใสจริง ๆ
มาเพื่อสิ่งนี้เลยนะฮะ นั่งเรือข้ามมา เรามาเจอกับน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆก่อนครับ อื้อหือลุยฮะ เป็นวุ้นเลยอะ
ยังไงคะคุณ
วันนี้ โอ้โห ดูความใส ดูความใสของเนื้อ นี่นะฮะ มาเจอกับวาซาบิ
ให้ดูเหรอคะ ไม่ได้ให้กินเหรอคะ
ให้ดูก่อนนะเดี๋ยวให้คุณวดีชิมด้วย เดี๋ยวให้คุณวดีกินโชว์ดีกว่าสักคำหนึ่ง
ไม่เอา
อือหือลุยฮะ
ที่นี่เขามีน้ำจิ้มทั้งสองอย่างเลยนะ
คุณเอฟ
ครับพี่ อร่อยไหมพี่
ทั้งซีฟู้ดและซีอิ๊ว
สุดๆ มา
เอาเลยพี่
คุณโจ๊กมา มาดู มาลุยกัน
มาดูไม่ได้ให้กินนะเรียกทุกคนมาดู
ไอ้ไหม
โอ้
เฮ้ยผลงานคุณนี่มันสุดจริง ๆ อ่ะ คุณโจ๊กมาสักหน่อยไหมสักคำหนึ่งมา
ให้ดูความใสอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ
อือหือ
มัน มันจะกินคนละแบบกับตามร้านอาหารเลยนะพี่เนี่ย
ใช่ โอ้โห มันแบบ
เพราะว่าตามร้านอาหารมันจะขังไว้ในตู้
จะบอกว่า อืม อันนี้คือจับมาจากกระชังขึ้นมาเลยอ่ะ
น้ำมันสกปรก ใช่ใช่ครับผมน้ำมันไม่โฟ
โอ้โหลุยดีครับ
อ๋อ น้ำมันไม่โฟลว์เนื้อมัน
ใช่ครับ
อือหือ
จะไม่เหมือนกันเหรอ
เนื้อจะแตกต่างกันมากเนื้อแตกต่างกันมาก
อันนี้เหมือนเขาได้ว่ายน้ำตลอดเนาะ
อืม
ครับ
โอ้วาซาบิขึ้น โอ้มา คุณวดีจะมาเริ่มแล้วนะฮะ
โอเคค่ะ อา
ว่าเป็นยังไงความใสของเขา
ในที่สุดว่าดีก็ได้กินบ้างนะคะ
อือหื
ทำไมของฉันได้ชิ้นเล็กอย่างเงี้ย
อก็เธอหยิบไม่เก่งอ่ะ ก็ได้ชิ้นเล็กไปอ้าวไป
ไม่เอา
โอ้โห
นี่นะคะว่าดีจะกินกับซีฟู้ด
อ่าลุยดิครับ เป็นไงเข้าปากเลย
เป็นไงบ้างคะพี่?
หืม
มันหนึบมากเลยเนาะ
หนึบมาก
หนึบแบบเกินต้านทานเวลาเคี้ยวมันดังกรึบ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 อยู่ใน
อืม
มันสดจริงๆ มันไม่มีกลิ่นอะไรเลยอ่ะ
ปากอ่ะ
มันแบบ
อืม
อืม
มันดีอ่ะ
ลุยฮะ
หืมรสชาติเบอร์รี่กุ้ง
โอ้โห โอ้ยมันมีแต่กล้องกินกินมาสับคุณพลอยนะครับ แฟนคุณน้องโจ๊กนะมันหายอยู่ หืม
ขอลองดูจริง
มันดีมากๆ
ดูสิ
โอเค
อือหือ
อืมซีฟู้ดที่นี่เขาก็
แซ่บนะจัดจ้านนะอืม
รสจัดเชียวนะ
ตามสไตล์เจ้าของครับห้างเป็นคนจัดจ้าน ลุยฮะ
อร่อยไหมพี่
เอฟ ขอปลาหมึกดีกว่ามา
อา
ได้ได้พี่
อา
เรียบร้อย
ได้มาแล้วนะคะหมึก
ได้มาแล้วครับ เดี๋ยวเราจะมาทำกันนะครับนี่ครับ
ว้า
นี่ครับ
ย
นี่ครับ เขาโมโหเขาโมโห เขาโมโห เขาโมโห
มันสดด้วยเหรอพี่
ใช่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 มา
ใส่ก่อนเลย
อันนี้คือสดๆเลยนะฮะ ดูความใสดิฮะ ยังใสกิ้งอยู่เลยอ่ะ อือหือ สดกว่านี้ไม่มีอีกแล้วฮะ
นี่แหละ ความนิยามของว่าสดใสไง
อืมโอ้สดใสก็ว่าอยู่
หนวดนั้นได้ลองแน่นอนพี่เดี๋ยว
หนวดนี่ยังดึบอยู่เลย
หนวดจะติด
ดูนะฮะ ความใสของเนื้อปลาหมึก
จิ้มดูก่อนได้เลยพี่
อือหื มเป็นเวลาให้ทั้งด้วยกัน
นี่หมึกมาแล้วนะคะใสแจ๋วเลย
กินเลยพี่ผม ผมอยู่ทะเลมาเป็นสิบปีแล้วพี่
อ๋อ นี่ฮะ เราเริ่มจากหนวดกันเลยคือคือมันคีบไม่ขึ้นนะมันลื่นปืนลื่นปืน
เป็นหนวดที่ใสมาก
ใส่แล้วสดมากบอกเวลากินต้องระวังให้ดีนะ เพราะว่ามันมีสิทธิ์ติดคอได้งั้นเราต้องเอาลงไปแช่ก่อน นี่นี่ดิ้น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 อือหือ มาครับ
อือหือ สด
หยดติ๋ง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 เลยอ่ะ
สดเวอร์อะ
กว่านี้ไม่มีอีกแล้วลุยฮะ โอ้โห อือหือ อือหือดูดลิ้นอ่ะ
ที่นี่เขารับวันละประมาณ
อืม
สิบคนนะ
อืม อืม อืมส่วนเนื้อ จิ้มเป็นซาชิมิอย่างนี้เลยนะฮะ
จ้ะ
โอ้โหยความฟินระดับสิบลุยฮะอืมดี
อืม ได้ยินเสียงกรุบเลยอะ
อืม นี่คือไฮไลท์
อะไรอะครีบ
ปีกปลาหมึก
ปีก
บอกเขาว่าไม่ต้องหั่น
เขาจะกินคนเดียวเหรอ
ต้องการทั้งชิ้น กินทั้งปีก จะได้บินได้
กินคนเดียวใช่ไหมสรุป
อืม โอ้โห ความหนึบ
ส่วนส่วนส่วนตรงเขาเรียกว่านะ ปีกมันจะกรึบเนาะ
กรึบที่สุดครับมาฮะ ลุยนะครับ อือหือบริหารกรรมมาก มันกรึบจริงอ่ะ
อะ
อืม
แต่ลองกินเนื้อดูก่อน อืมดูความใสสิ
เรื่องความสดนี่ไว้ใจได้ สดกว่านี้ต้องลงไปงับในน้ำอืม
จะลุยแล้วนะคะ ลุยค่ะ
นี่ก็ลุยด้วยครับ มาฮะ ลุยครับ
เธอลุยถี่มากอะ
อืมลุยกว่าจะหมดอ่ะอร่อยไหม
อร่อย
อืม
เออหือ
ดูดูดูโอ้โหโอ้โหดูดิดูดิดูดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ดูดิกระดิกกันเลยอะคุณไม่ดีจะลุยคำนี้นะฮะ เป็นคำที่สดมาก
ทำจะได้ไหมเนี่ย
สดกันไม่มีแล้วได้ได้ได้มาเคี้ยวให้ละเอียดนะหนึ่งสองสามลุยเคี้ยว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 
อืม
มันดึบเนาะ
อร่อยมาก
ฟิล สุดๆเลยฮะ
กรึบสุดๆเลยอ่ะ
ใช่ อันนี้คือ ฟาร์มเอฟ
เหลือที่แผ่นหนึ่งค่ะ
กุ้งมังกรเจ็ดสีนะฮะ รับรองไม่ผิดหวังครับ เป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่จริง ๆ สนุกมาก มีทั้งกุ้งมังกร มีทั้งปลา มีทั้งอะไรยังไง
บรรยากาศก็ดีด้วย
เออ อีกหน่อยเพราะต้องมีหม้อไฟมาลงแน่ๆเลยเนี่ยแบบ ทำเป็นเนาะทำเป็นชาบูนู่นนี่นั่น สนใจลองมาดูได้นะครับ เดี๋ยวทิ้งเบอร์และที่ติดต่อไว้ให้นะครับกระบี่นี่สุดยอดจริงครับ
ตามมาค่ะ
เฉียบ